ดีใจที่ได้เจอหน้าทุกๆคนนะ
<laughs> เรียกว่าอุ่นหนาฝาคั่งฮะ ได้ feel ครอบครัวที่แสนอบอุ่นอบอุ่น
งั้นเรามากินข้าวกันที่นี่ทุกวันศุกร์ดีไหม
โอ้ยดีฮะอาเตี้ย ดีไหมฮะทุกคนจะได้มาเจออาเตี้ยกันบ่อยๆนะฮะ มีอะไรเนี่ยจะได้อัปเดตกันได้ทันท่วงที
อืม
แต่ผมคงมากินข้าวที่นี่วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
หมายความว่าไงเนี่ย
ที
ผมขอลาออกจากตระกูลครับหลายกล้อง
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ผมทำตามที่หลายกล้องสั่งไงครับ หลายกล้องเคยบอกพ่อว่าถ้าผมอยากจะคบกับพรีม ผมต้องลาออกจากบริษัท แล้วก็ต้องลาออกจากตระกูลด้วย
พูดแบบนี้แปลว่าแกจะกลับไปคบกับแม่นั่นอย่างนั้นเหรอ
เห็นผู้หญิงดีกว่าครอบครัว
ผมไม่เคยเห็นใครดีกว่าใครครับแต่สิ่งที่ผมต้องการกับสิ่งที่บริษัทต้องการมันสวนทางกันเฉยๆผมแค่อยากอยู่กับผู้หญิงที่ผมรัก แล้วก็อยากทำตามหัวใจตัวเองครับ
งั้นแกจะทิ้งงานทิ้งทุกคนไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
ผมเคลียร์ทุกอย่างที่บริษัทเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็วางแผนงานไว้หมดแล้วด้วยหลายกล้องจะให้ใครมารับช่วงต่อแทนผมก็แล้วแต่หลายกล้องเลยครับ แต่ผมรับประกันว่าแผนงานที่ผมวางไว้จะทำให้บริษัทร่ำรวยไปอีกหลายสิบปี ถึงแม้ว่าคนที่ขึ้นมาบริหารแทนผมจะเป็นคนที่ห่วยที่สุดก็ตาม ผมอิ่มแล้วครับ ขอตัวนะครับ สวัสดีครับ